สวัสดีค่ะ สวัสดีสายๆวันพฤหัสนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเล เพิ่งออกจากงานกะดึกนะคะ ก็เลยแวะมาค่ะ พอดีที่ทำงานเนี่ยอยู่ใกล้ๆทะเลนะคะ ก็เลยมาชมทะเลแล้วก็รวดมาสำรวจริมทะเลนะคะ ว่ามีผักป่าอะไรน่าสนใจบ้างเนาะ วันนี้ฝนตกนะคะ อุณหภูมิก็เย็นค่ะ ประมาณ สาม องศาบวกนะคะ มีลมมีฝนและเย็น และแล้วเราก็เจอนะคะ ผักป่าริมทะเลน้ำเค็ม มันก็คือหอมป่านะคะ พุ่มอย่างสวยเลยโตแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บนะคะ เก็บทั้งกอเลยนะ ว่าแต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์ขุด เราก็จะพยายาม เออดึงขึ้นมาให้ได้เนาะ ลมไม่ค่อยแรงนะคะ ฝนก็ยังคงตกปรอยๆ กึ่งฝนกึ่งหิมะนะคะ เนื่องจากว่าอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณบวกสองบวกสาม หนาวเย็นค่ะ นี่ สวยมากเลย หอมป่าริมทะเลน้ำเค็มนะคะ ออกจากงานกะดึก มาสำรวจป่าริมทะเล เรารวบมาเลยนะ รวบแล้วก็ โอ้โห ดึงมาเลย นี่ มันอยู่ไม่ลึกนะ เพราะว่ามันเป็นหิน มันอยู่ไม่ลึกนะคะ เป็นหิน นี่เราก็ แบบนี้ อุ้ย มีแก้วด้วยอีกต่างหาก เดี๋ยวเราจะเอาไป เอาไปไม่ดองก็เอาไปผัดเนาะ ดูก่อน ถ้าได้เยอะก็อาจจะดอง ไม่ได้เยอะก็ผัด โอ้ย ดูรากหอมป่า อลังการสุดๆค่ะเนี่ย รากเขาเยอะมาก รากเยอะมาก เราจะพยายามไม่เอารากไปนะ เพราะว่า ถุงเรามีจำกัด ถุงมีเนื้อที่จำกัด อันนี้ ลักษณะเหมือนหอมทะเลที่เก็บที่ภาคใต้สวีเดนนะ นี่ได้แล้วค่ะ หนึ่งกอก็เหลือกิน โอ้ยดูความงามของรากเขาซะก่อนค่ะเนี่ย ขาวเต็มเลย เอาค่ะเอา เปียกหมดเลย จะลงไปล้างมือ โอ้ย โอ้ย โดนคลื่นซัด โดนคลื่นซัด ลงไปล้างมือโดนคลื่นซัดลงมา โอ้โห เต็มเต็มเลยอะ เมื่อกี้ โอ้โห ลงไปล้างมือ พอดีหลังจากถอนหอมขึ้นมาแล้วมือเปื้อนดิน ไปล้างมือโอ้โหโดนคลื่นซัดขึ้นมาพอดีเลยเต็มๆเลยค่ะ เท้าเปียกเลย นี่นะคะ กอเดียวก็เหลือกินเหลือใช้ เราไปสำรวจกันต่อนะคะแวะเก็บผักเสี้ยนก่อนกลับค่ะ พอดีขับรถมาเรื่อยๆแล้วก็เจอนะคะ เจออยู่ข้างทางเลยแวะ ปรากฏว่าใช่ผักเสี้ยนจริงๆด้วย ลางสังหรณ์มันบอกว่าใช่ พอเข้ามาใช่จริงๆด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บไปดองนะคะ ครั้งก่อนดองมาได้นิดเดียว กินไม่กี่คำก็หมดแล้วอ่ะ เมื่อกี้ฝรั่งมาถาม เธอเก็บอะไร เธอทำอะไรว่างั้น บอกฉันมาเก็บไอเนี่ย Löktrav ว่างั้น ฝรั่งไม่รู้จัก <laughs> คือมีฝรั่ง ฝรั่งส่วนมากไม่รู้จักนะคะ ผักป่า มีส่วนน้อยนะที่รู้จัก คนไทยเราเนี่ยรู้จักผักป่ายิ่งกว่าอีก นี่นะคะ เห็นไหม เขาจะกำลังจะออกเป็นดอกนะตรงเนี้ย นี่นะคะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะออกเป็นดอกแถวเนี้ย อย่างงามค่ะวันนี้ อุ้ยโชคดีสุดๆ เดี๋ยวมันจะแตกกิ่งใหม่นะคะ เนี่ยรอยเด็ดเนี่ยเดี๋ยวมันจะแตกกิ่งใหม่ออกมา เดี๋ยวเรามาอีกนะ เพราะว่าเราเก็บเนี่ยแค่ไม่ แค่ตรงกลางสุดเท่านั้น นี่นะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกเป็นดอกตรงนี้ พอเขายิ่งโตนะ ใบเขาก็จะยิ่งแหลมนะคะ ตรงเนี้ยก็จะแหลมออกมา สีเขียวก็จะเขียวสว่างมากขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ลักษณะของใบก็จะคล้ายใบสาบเสือบ้านเรา นะคะ แหลมอะ เนี่ยออกแนวแหลม แหลม แหลมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นกระเทียมปนมัสตาร์ด ภาษาอังกฤษก็ garlic mustard ภาษาสวีเดน Löktrav lök ก็ อย่างเช่น หอมต่างๆนะคะ lök ก็คือหอมต่างๆ หอมแดงกระเทียมหอมขาว ทั้งหลายแหละ lök Löktrav ว้าย โอ้ย โอ้ยโอ้ยลมพัดถุงปลิว โอ้ยโอ้ยโอ้ยลมพัดถุง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลมแรงมากเลยวันนี้ นี่ค่ะ ได้แล้ว มัดหนึ่ง โตโต เดี๋ยวเราจะไล่ไล่เก็บยอดใหญ่ๆนะ อย่างงามค่ะอย่างงาม ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนสวีเดน ว้าย ขี้นก ขี้นกค่ะขี้นก เล็กๆนี่นะคะนี่ก็คือเมล็ดที่เพิ่ง ที่เพิ่งงอกขึ้นมานะของเอ่อเนี่ยผักเสี้ยน เมล็ดที่เราเห็นนะคะปีนี้เขาก็จะยัง ยังไม่ออกดอกนะเนี่ยรุ่นเนี้ย เดี๋ยวปีหน้ารุ่นนี้แหละเขาจะออกดอก จะได้กินผักเสี้ยนดองอีกแล้ว โอ้ยนึกว่าจะไม่เจอซะแล้วผักเสี้ยน ตอนแรกอะตั้งใจจะมาหาผักเสี้ยน แล้วทีนี้กลุ่มที่เคยเจอน่ะเคยเก็บน่ะมันไม่เกิดค่ะปีนี้เกิดแบบว่า เออ เออเกิดนิดเดียวน่ะแล้วก็ไม่โตด้วย ก็เลยขับรถไปเรื่อยๆไปเก็บหอมป่าขากลับแวะจุดใหม่เจอก็คือจุดเนี้ยค่ะ อ่ะคิดว่าพอแล้วค่ะ ที่เหลือยังเล็กอยู่นะคะเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ตอนที่เขาโตกว่านี้เนาะมันจะมีเล็กๆเนี่ยเต็มเลย เดี๋ยวมาอีกหลายครั้งอยู่ค่ะแถวนี้ โอ้ยตรงนี้อีกต้นนึง โอ้ยอันนี้อีก อีกหน่อยอีกหน่อย อีกหน่อยอีกหน่อย อ่ะพอจริงๆค่ะ เริ่มเย็นแล้วนะเนี่ย เท้าเปียก เมื่อกี้ตอนอยู่ทะเลอ่ะเท้าเปียก อ่ะไปค่ะ กลับบ้านจริงๆละ เริ่มหนาวแล้วเท้าเปียกเพราะว่า ตอนอยู่ที่ทะเลอ่ะไปล้างมือน่ะหลังเก็บหอมน่ะแล้วทีนี้ จังหวะที่ ล้างมือยังไม่เสร็จน่ะคลื่นซัดเข้าฝั่งโอ้โหเต็มๆเลย น้ำเข้ารองเท้าเต็มเลย อย่างงามค่ะ อย่างงาม ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะดองหอมกับผักเสี้ยนดองด้วยกันนะคะ ในนี้นะคะเป็นขวดโหลที่ดองผักเสี้ยนไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ คั้นแล้วก็เอาใส่ในขวดโหลนี้ แล้วก็เติมเกลือนะคะ รากเขายาวกว่าหอมปกตินะคะ คิดว่าส่วนตัวคิดว่ารากหอมป่าเนี่ยยาวกว่ารากปกติหอมปกติ โอ้ย หินหรืออะไรเนี่ย เออ หิน โอ้ย หิน เจอหินค่ะ เจอหิน แป๊บนึง เปลี่ยนมุม อุ้ย แน่นมาก แน่นมากค่ะ ขอบอก นี่นะคะ หอมป่าทะเล สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะชิมนะ นิดนึง อืม รสชาติเหมือนหอมเลยนะคะ เผ็ดนิดๆ ต่อไปเราจะล้างผักเสี้ยนนะคะ เดี๋ยวเราจะดองรวมกันนะ เราจะโรยเกลือไปหน่อยนึงนะตอนคั้นเนาะ ช่วงนี้คั้นง่ายนะคะ เพราะว่าผักเขายังอ่อนอยู่ แล้วเขาก็ไม่ยาว มันคั้นง่าย คั้นแป๊บเดียวก็ช้ำแล้ว อร่อยเหมือนเดิมนะคะ อร่อยเหมือนกันเลย ต่างกันตรงที่ว่า มัน มันคั้นง่ายกว่า มันไม่เหนื่อย คั้นให้เขาช้ำ ขวดโหลเดิมนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งผ่านมาไม่นานเท่าไหร่ น้ำก็ยังดีอยู่ ใส่ขวดโหลเดิมเลย อาจจะต้องเพิ่มเกลือแค่นั้นเองนะคะ อาจจะมีการเพิ่มเกลือ นิดหน่อย เพราะว่ามันมีมันมีความเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ ในนี้อาศัยความเปรี้ยวในน้ำเดิมในน้ำเก่าน้ำเดิมเนี่ย มาเป็นตัวดองเลย มันยังไม่เก่า มันยังไม่เก่านะคะ หอมอยู่บนสุด นี่ เราจะกดแน่นๆนะคะ เพราะว่า ขวดโหลมันเล็กไปนิดนึงรอบเนี้ย กดให้มันจม ทำเองกินเองก็ไม่ต้องใส่ถุงมือนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาเหมือนเดิม เอาไปตั้ง ตรงหน้าต่าง ใกล้ๆเตาผิง ตรงนั้นร้อนมันจะเปรี้ยวเร็ว ตอนนี้ก็จะเปรี้ยวเร็วกว่าทุกครั้งนะคะ เพราะว่าน้ำดองเนี่ยมันเปรี้ยวอยู่แล้ว สวยงามค่ะ สวยงาม ผักเสี้ยนและหอมป่าทะเลดอง นี่รอบสองค่ะ ผักเสี้ยน อืม สวยงามมาก ก็เป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นภารกิจ เก็บผักเสี้ยน เก็บหอมป่าแล้วก็ดองนะคะ เดี๋ยวเรามาทำคลิปอีกทีตอนมาชิมนะคะ จะเป็นอีกคลิปคลิปใหม่เนาะ